นะครับนักเรียนที่น่ารักของครูเติ้ลทุกคนนะครับ วันนี้สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ให้นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์มานะครับ แล้วเปิดไปที่หน้า103นะครับ หน้า103จะเป็นหน้าสุดท้ายนะครับของการบวกการลบละคนนะครับ ต่อไปเราจะขึ้นการคูณนะครับ ถือว่าหน้านี้เป็นหน้าสุดท้ายนะครับ ของ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 2 3 นะ เมื่อวานครูเติ้ลให้นักเรียนทำหน้า102เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ7ข้อ7คะแนน นักเรียนก็ส่งเข้ามาทั้งหมด13คน นะครับครูเติ้ลยังรองานอยู่นะ วันนี้ก็ให้ทำหน้า104นะครับ เช่นข้อที่1เตียงนอนขนาด6ฟุต ราคาหลังละ 6,900 บาท หมอน2ใบราคา96บาท และผ้าปูที่นอนอีก6ฟุตราคา394บาท ถ้าอรดีซื้อสิ่งของดังกล่าวทั้งหมดต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ก็แปลว่า ถ้าอรดีเห็นไหมถ้าอรดี ซื้อสิ่งของดังกล่าวทั้งหมด ต้องจ่ายเงินกี่บาท ก็แปลว่าไม่ว่าจะเป็นเตียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอน ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอน รวมกันแล้วเป็นเงินกี่บาท ก็แปลว่าเป็นวิธีบวกทั้งสองนะครับ เขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์นักเรียนก็เอา 6,900 บาทนะครับ บวกด้วย 96 นะวงเล็บปิดแล้วค่อยมาบวกกับ394 บาท ก็จะได้คำตอบนะครับ วันนี้ก็ให้นักเรียนทำหน้า 103 นะครับ ทั้ง2ข้อนะครับสำหรับข้อ 2 ก็จะเป็นวิธีบวกและวิธีลบนะครับ ข้อ 1 จะเป็นวิธีบวกอย่างเดียวนะครับ ลองทดสอบลองดูนะครับครูเติ้ลจะรอตรวจสำหรับวิชาคณิตก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ